ร้อนเวอร์
มาก
วันนี้มาอยู่ชลบุรีอากาศร้อนมากเมื่อกี้โทรศัพท์หาที่ทำงานเขาบอกว่าอะไรนะฝนตกหนัก
ฝนตกหนักมากแต่ที่นี่ร้อนมาก
กรุงเทพน้ำท่วมเลยด้วย
เวอร์
ไอ้จริงๆอันนี้เดือนกันยายนน้ำท่วมมานะแต่อากาศร้อนๆต้องกินนี่เลย ผลไม้
ไอ
ว่า
เป็นผลไม้แล้วก็เป็นไอติมด้วย
ไม่รับมุกด้วยผลไม้อะไรแคนตาลูปนี่ยังเล่นลงแคนตาลูปโอเค
อ๋อโอเค
นี่เขาบอกว่าแคนตาลูปดีมากถ้าแบบอากาศร้อนๆกินไอติมแคนตาลูปดีแล้วก็กินอะไรนะเขาบอกว่ากินอะไรนะเมื่อกี้มีคนบอกอยู่ทุเรียน
ทุเรียน
ชอบปะเป็นคนชอบทุเรียนไหม
ไม่ชอบเลย
เฮ้ยลองเดี๋ยวลอง สั่งเลย เอา ข้าวโพดเอา
ทีเนี้ยหาข้าวโพดไม่เจอแล้ว
เบิก เติมเครื่องเติมเครื่อง เขามีส่วนร่วมมามันนิดนึง โอเค
กินบ้างสิ
อะไรไม่กินทุเรียนไม่ใช่หรอมันเหม็นนะเนี่ย
แล้วลูกอื่นน่ะเอามากินบ้างส
เอากินมันไปิ ตั้ง
แล้วแบบนี้คุณบิวจะได้กินไหมครับเนี่ย
เอาเดินมานี่
โถเอ้ยกินอยู่คนเดียว
อร่อยอ่ะ
แนนพอแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางรายการแปลกใหม่ใหญ่ดังสงสัยใช่ไหมว่าคุณแนนทำอะไร กินอยู่คนเดียวเลยถ้วยหนึ่งใหญ่ๆ
เดี๋ยว
ไม่วางด้วย
ขอคุยด้วย <laughs> เคี้ยวไม่ทัน แต่การแปลกใหม่ใหญ่ดังวันนี้อะไรนะเมื่อสักครู่ขอโทษทีคือมันเพลินมากคุณผู้ชมคือกำลังฟินกับ
จ้ะ
รสชาติของไอศครีม
อืม
คือบอกคุณบิวว่าเนี่ยเป็นบุ๊กในรายการจะแบบว่าห้ามคุณบิวกินเพราะคุณบิวกินเนี่ยคือทุกเทปเราทะเลาะกันมาตลอดไงใช่ป่ะถ้าเห็นคุณบิวกินปุ๊บก็แปลว่าเราดีกันถูกป่ะกินไม่ได้มันกินได้จริงๆ
อ้วน
ไม่อ้วนวันเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนายจะเป็นตัวแทนในเรื่องของการกินไอศกรีมให้คุณผู้ชมดูแล้วก็เดี๋ยวจะพูดเรื่องของรสชาติให้ฟังว่ารสชาติดีไหมส่วนคุณบิวก็รับหน้าที่ในการบอกอธิบายเรื่องราวต่างๆที่พาวันนี้
ค่ะ คือแนนจะกิน
เปล่าก็แยกหน้าที่กันไง วันนี้ก็อธิบายไปที่นี่ที่ไหนอธิบายไปเลย
อ๋อ ก็วันนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะไปเที่ยวบางแสน สมมติว่าคุณผู้ชมจะขับรถไปเที่ยวบางแสนแล้วผ่านมาเจอถังไอติมวางเรียงรายอยู่ริมทางเงี้ย คุณผู้ชมร้อนๆจะแวะกินไหมแต่สิ่งที่มันได้มากกว่า แวะกินไอติมมันมากกว่านั้นอีกรู้ไหมอะไร
อะไรคะ
คุณบิวครับ คุณแนนไม่ได้สนใจฟังเลย ดูสิครับ เอาแต่กินกินแล้วก็กิน
วันนี้บางแสนแสนแล้วตัง
รูดช้อนจนสะอาดแล้วมั้งครับเนี่ย ทำงานได้แล้วครับ
มาหาเพื่อนด้วย
เพื่อน
เออ
ใครอ่ะ นายไม่มีเพื่อนชลบุรี
เอ้ยมี
ไม่มี
อยู่ข้างหลัง
นี่คุณย่าเหรอ
เพื่อนเมาใช่เพื่อนเมา
การเล่นคุณย่าคุณย่า <laughs> อยากพูดถึงเรื่องของควายก่อนที่ชอบตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเรื่องของควาย คนสมัยใหม่ แทบจะลืมวิถีชีวิตเก่าๆไปแล้วเมื่อก่อนในคนไทยก็ใช้ชีวิตอยู่กับควายเป็นส่วนมากด้วยเพราะว่าเราเป็นประเทศทำเกษตรกรรม
ถูก
ก็ชาวนาต่างๆก็อยู่กับควายกันมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมกี่ร้อยกี่พันปี มาแล้วเนี่ย
ยินดีด้วยนะครับคุณบิวตี้
เดี๋ยวเรา search ดูดีกว่านะคะว่าควายเนี่ยเดี๋ยวนี้ดูดิคุณผู้ชมกลายเป็นว่าสมัยนี้เราต้อง search ดูแล้วอะ ว่าควายมีที่มายังไงเดี๋ยวลอง search ดูให้ค่ะว่าควายเนี่ยจริงๆแล้วความหมายในอินเทอร์เน็ตตอนนี้เขาพูดถึงควายว่ายังไงบ้างนะคะ
ควายหรือกระบือเป็นสัตว์มีสี่ขาเท้าเป็นกีบตัวขนาดใกล้เคียงกับวัวโตเต็มวัยเมื่ออายุระหว่าง 5-8 ปีน้ำหนักตัวผู้โตเต็มวัยโดยเฉลี่ย 520-560 กิโลกรัมตัวเมียเฉลี่ยประมาณ 360-440 กิโลกรัมตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อยมีผิวสีเทาถึงดำบางตัวมีสีชมพูเรียกว่าควายเผือกมีเขาเป็นลักษณะเด่นเฉพาะตัวปลายเขาโค้งเป็นวงคล้ายพระจันทร์เสี้ยว
รักกันเนาะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมเรื่องของควาย
อืมเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะว่าควายเนี่ยเขาก็คือเรียกอีกชื่อว่ากระบือต่างๆนานาทำไร่ทำนากันมาตั้งแต่สมัยโอ้ยนานมาก
<laughs> นานจริง
มาแล้ว
นานไปแล้ว
รู้เรื่องควายแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวไปรู้จักกับเรื่องของที่มาของกินติมดูควายบ้างดีกว่าว่าเขามีที่มายังไงถามใครไม่ได้ต้องถาม
เจ้าของร้านสิ
เจ้าของร้านอยู่ไหน
อยู่นู่น
เดี๋ยวไปหาเจ้าของร้านกันเลยค่ะนะคะเดี๋ยวขออีกแป๊บนึงกำลังชิว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
แนะนำตัวเอง
ะ
ค่ะ
หน่อยค่ะ
ชื่อพี่ปุ๊กนะคะ เป็นเจ้าของร้านกินติมดูควายค่ะ
กินติมดูควายเริ่มจากอะไรเริ่มมา เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะเริ่มแรกขายถังเดียวนะคะก็ขายธรรมดาเป็นไอติมใส่ลูกมะพร้าว
ทางเดียว
อ
จ้ะ
อ๋อื
ม
ทีนี้บังเอิญว่าน้าเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่ด้านหลังเยอะมาก
เลี้ยงควายหรือว่าเยอะมาก
เยอะมากเลยทีนี้เราก็ ขอยืมเป็นแบ็คหน่อย
อื
อ๋อ
ม
เป็น background ฟรีด้วย
เนียนเนียน
จ้ะจ้ะเนียนเนียนเนี่ย
เนียนเนียน
ไม่ต้องลงทุนไม่ใช่ควายพี่
ไม่ใช่
มาอยู่หน้าร้านเขาแล้วก็ตั้งชื่อ
จ้ะ เขาอยู่ตรงนี้มานานเป็น10
ของเขา
ปีอะแต่พวกก็มาอยู่ทีหลัง
โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยกูดไอเดีย
จ้ะ
แปลว่าต้องลงทุนแค่ตรงนี้
จ้ะ
แต่ได้วิว background ที่ยิ่งใหญ่มาก
จ้ะ
เสาร์อาทิตย์นี่200กว่าตัวมากันแน่น
วันอาทิตย์วันเดียวค่ะตั้งแต่เที่ยงถึง4
วันอาทิตย์
โมงเย็น
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา เป็นคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจรแต่งตัวก็เชยนักหนาดูหน้าดู
ถ้ามาซื้อไปแข่งหรือไปประกวดเนี่ยถึงจะขายให้แต่ถ้าไปซื้อลงค่ายเขาไม่ขาย
เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มไปกินเนื้อควายด้วยนะ
จ้า
น้องพี่ปุ๊กเนาะ
เพราะมันเหม็น บางคนก็บอกเหม็นสาบ
เหรอ อย่ากินเลยดีกว่าคืออยากจะอนุรักษ์ไว้ให้คนสมัยใหม่ดูอ่ะเมื่อกี้นายสัมภาษณ์คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอายุเยอะแล้วนะว่าสัก50-60แล้วเขาบอกว่าเนี่ยไม่เห็นควายมานานแล้วทำไมถึง ตัดสินใจเข้ามานั่งทานล่ะคะ
เคยดูในรายการอะไรนะพ่อเคยดู
เคยดูรายการ
ดูทีวีฮะ
ในรายการออกทีวีอะค่ะว่า กินไอติมดูควายก็เลยอยากจะมาดูหน่อยว่าเป็นยังไง มัน ก็แบบถ้าเรานั่งทานในร้านมันก็ธรรมดาใช่ไหมคะนี่แบบว่าเออก็มี
อ่าคล้ายๆกันนี่มันมีวิวธรรมชาติไอ้ที่มัน แปลกๆอ่ะ
ก็เลยอยากมาลองดู
บอกไม่เห็นควายมานานแล้ว
อย่า
อ๋อ
<laughs> ในกรุงเทพไม่ค่อยเห็นควายค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คะ
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ขนาดคุณอายุขนาดนั้นน่ะแล้วเด็กๆอ่ะ
ใช่
เด็กๆเดี๋ยวนี้คือเห็นควายผ่านทางอะไรผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
ถูก
ผ่านอินเทอร์เน็ต
มีเด็กๆเยอะนะคะมาจากกรุงเทพอ่ะไม่เคยเห็นไม่รู้จักมา
ตั้งใจตั้งใจมาดู
นั่ง2-3 ชั่วโมงอ่ะเพื่อจะมาดูพ่อเขาก็แนะนำว่าเนี่ยเขาเรียกควายเขาไปนี้อย่างเงี้ย
อืม โอ้ย
บางคนมาจากไกลๆอ่ะมานั่ง2-3 ชั่วโมง
เพื่อจะมาดูควายที่เนี่ยจ้ะ
เฮ้ยเข้าท่ามากตอนนี้สรุปว่ามีทั้งหมดประมาณ10กว่าถังแล้วป่ะคะเนี่ย 10 กว่าถังแล้ว
โดยตรง จ้าใช่ เริ่มจากหนึ่งถัง
เริ่มจาก1ถังแล้วคน
รถอะไรคะตอนนั้น
โอ้เราเริ่มลดอะไร
กะทิอย่างเดียวค่ะ
กะทิอย่างเดียวแล้วก็ใส่ลูกมะพร้าว
แล้วก็ใส่มะพร้าว สุดท้ายนี่ตอนนี้คือพัฒนามาเป็นโต๊ะยาวๆนะคะแล้วคนเนี่ยขออนุญาตกล้องตัวหนึ่งแพนไปรับนิดนึงโหสุดยอดอยากให้เห็นตอนนี้เลยอ่ะคือคนกำลังแน่นอ่ะ
ชิวๆนะแค่นี้
ดูดิคุณผู้ชมอย่างนี้ทั้งวันนะ แบบนี้ทั้งวันจริงๆ
อืม
จ้า
คือตั้งแต่เรามาประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
จ้า
ก็อย่างเงี้ย
คนเยอะตลอด
เรื่อย
แล้วป้ายทะเบียนคือกรุงเทพตรงนี้เป็นถนนเลี่ยงเมืองด้วยใช่ปะคะ
ๆจ้าใช่
เอาล่ะแนะนำหน่อยเรื่องของเส้นทางการเดินทางทิ้งท้ายนิดนึงว่าถ้ามาจากกรุงเทพ
จ้า จ้า
จะไป ไหนก็ตามอ่ะผ่านตรงนี้ผ่านยังไงดีคะ
เส้นนี้จะเรียกเส้นเลี่ยงหนองมนนะคะ
อืม
ถ้าจะไปพัทยาไประยองก็ต้องผ่านเส้นนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อือหือ
คือ เล่นจากเลี่ยงหนองมนจากปากทางลงมาประมาณ2 กิโลเมตรนะคะ อยู่ซ้ายมือ จะเห็นถังเรียงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อือหือแล้วก็เห็นป้าย
เห็นป้าย
ที่สำคัญเห็นอะไรรู้ไหมเขาอยากโชว์มากเห็นอะไรเห็นเสื้อ
เสื้อ
คือเสื้อมีขายอยู่ด้วย
จ้ะมีค่ะมีจำหน่าย
ดังขนาดนี้แล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวนี้มีคนซื้อกลับไป
นิดนึง ค่ะ มาจากไกลๆก็มาถึงแล้วค่ะ
เหมือนเวลาเราไปอะไรนะเพลินวานเราซื้อ
อ๋อ อ่า
ใช
เสื้อเพลินวานกลับไป
ใช่
่
มา
อันนี้มาชลบุรีต้องมากินติม
กินดูควายนะจ๊ะ อนาคตไม่แน่จะเป็นหอกทำเป็นหลังเป็นอะไรจริงจังเลยไหมหรือว่าชอบแบบนี้
แนวนี้มากกว่าค่ะ
ต้องแนวนี้
อืม
รักษาอนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้
ธรรมชาติ
นะคะเอาละค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อยากจะมาแวะชิมก็มาที่เหิงเลี่ยงเมืองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับหนองมน
ใกล้ๆกับน้องมนค่ะ
จ้ะ ก่อนถึงแยกบางแสนค่ะ
นะคะ ก่อนแยกบางแสนมาดูควายพาลูกพา
อ๋อ
จ้ะ
หลานมาเนี่ยแดนจะขอบคุณมากๆคืออยากให้เด็กรุ่นใหม่ยังรู้จักกับควายอยู่เปิดกี่โมงกี่โมงคะ
จ้ะเปิดก็ จ้ะ เปิดตั้งแต่ 10:30 จนถึง 6 โมงเย็นนะคะ แต่เราจะหยุดทุกๆวันจันทร์
เฟซบุ๊ก อยู่ทุกวันจันทร์
อ๋อวันจันทร์นะวัน
จ้ะ
นะคะ
จันทร์อย่ามานะจ๊ะ
ขอเฟซบุ๊กนิดนึงเพราะว่าพี่เขาเป็นเซียนแบบว่าโซเชียลติดตามอยู่ Facebook ของพี่ก็มีเหมือนกันกินติมดูควายตรงตัว
กินติมดูควาย จ้ะ
นะคะอินสตาแกรมกินติมดูควายภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวขึ้นให้บนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
อืม
จ้ะ
ก็เรียกว่าเป็นให้สำหรับแฟนคลับปลื้มจิตไงละกัน <laughs> ให้แถมให้อ่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็ขออนุญาตเมื่อกี้แกล้งคุณบิวไว้ว่าให้เขากินทุเรียนเขากินไม่ได้เลยนะสงสารดูดิแต่เรากินอยู่คนเดียวเดี๋ยวทำใหม่
จ้ะ เพราะทุเรียนที่นี่ทุเรียนจริงๆค่ะ
แต่อร่อยคือคนชอบชอบ
คือหอมมันคือบิวเป็นคนแพ้ทุเรียน
จ้ะแต่ที่นี่เป็นทุเรียน
ถ้ากินแล้วมันจะเวียนหัวแต่ว่ามันก็อร่อยไง
ทุกคนที่ไม่ใช่ทุกถังที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือพยายามเอามาจากวัตถุดิบที่มันจริง
จริงๆจ้ะจริง
อืม
ๆสตรอเบอรี่จริงเผือกจริงอะไรจริงทุกอย่าง
ๆจ้ะเผือกจริง
อ่ะเพราะใครรู้ตัวแพ้อะไรก็ดูกันละกันแต่ว่าเป็น top hit แล้วก็เรากินได้เราดีใจมากใครกินทุเรียนมาถึงต้องกินไอติมรสทุเรียน
จ้ะ
ทุเรียน
จ้า
จ้ะ
ขอบคุณนะคะพี่ปุ๊กขา
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ทำใหม่ให้เขาด้วยนะงองแงมากๆเลยนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามรายการของเราได้ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ค่ะเราพาไปทั่วประเทศบอกแล้ว4เทปที่ผ่านมานี่หลากหลายโหหลายสิ่งหลายอย่างปาจิงโกะมากนะคะใครอยากให้เราทำแบบไหนก็เรามี
ค่ะ หลายแนวมาก
Facebook เหมือนกันนะคะ ก็เข้ามาที่
ค่ะ
Facebook ค่ะสแลชแปลกใหม่ใหญ่ดังภาษาไทยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนทั้ง3ท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
นกอะไรนกกระเรียง
ไม่ใช่น้องเอียง
เว้ยสีขาว
เอาเลี้ยง ก็เลี้ยงควายเท่าไง ชิวเนาะ ร้อนด้วย
ฉันจนทนนั่งและนั่งขายยา เจ้าจึงเปลี่ยนทางห่างเห ไปทุ่มใจเท
เอามา
อ้าวของเขา
ก็เมื่อกี้นี้เขายกน้ำหนักชนะ
อะไรเขาเล่นบาสมาเขาต่อยกังฟูก็ชนะด้วย
เขายกน้ำหนัก เขาก็ยกน้ำหนักชนะ